ทุกวันเนี้ยระยะ3 เดือนไม่ใช้เงินที่แฟนเก็บไว้ก็หมดแล้ว ตอนนี้แย่หมดทุกหลังเลยเนี่ยแถวเนี้ยหมดเป็นหนี้ก็ทุกหลัง ไม่ใช่เฉพาะป้า
เฟสแรกเรายังพอมีเงินเก็บ แต่เฟสสุดท้าย 3-4 เนี่ย เราไม่มีเงินเก็บ เรามีแต่สู้อย่างเดียว ไม่รู้จะสู้ได้ถึงวันไหน สู้เท่าที่เราจะสู้ได้ ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องถอย เราก็จะต้องอะไร เราก็ต้องก้มหน้ารับกรรมไปเท่าที่รัฐบาลเขาหยิบยื่นมาให้เรา
ทุกๆคนแบบผมเชื่อว่าทุกคนน่ะช่วยกันเต็มที่เต็มความสามารถอยู่บ้านหยุดนะครับไม่ออกไปไหนนะครับแต่ สถานการณ์มันก็ยืดเยื้อมาหลายเดือนหลายวันนะครับซึ่งทุกๆคนเนี่ย แรงของเขาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหมดลงนะครับบางคนก็ หยุดต่อไปไม่ไหวนะครับไม่รู้จะทำอะไรกินไม่รู้จะหากินยังไงนะครับ
เรื่องทำมาหากินเลยตอนนี้คือมันทำมาหากินอะไรไม่ได้เลย เนี่ยก็เป็นค้าขายกันอะไรมันก็ขาย
อ๋อเหรอครับ ขายของไม่ได้
พวกการเงินอะไรมันก็ฝืดเคืองกันทั้ง
คือตอนนี้เมื่อเราเห็นความเดือดร้อนตรงนี้เราก็อยากจะช่วยนะครับผู้คนเราก็เลยมองเห็นว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการที่รับผลกระทบอีกจำนวนหนึ่งก็คือร้านอาหารที่เขายังไม่สามารถที่จะจำหน่ายให้คนมาทานในร้านได้นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็เลยมองหาร้านอาหารหลายๆร้านที่เราสามารถช่วยได้
เมื่อก่อนพี่ได้วันละ3,000เฉพาะกำไรอย่างเดียวใช่ไหมจากตอนเนี้ย เหลือไม่ถึง500อ่ะน้องคิดดูว่ามันเยอะไหมอ่ะ
ต่างเยอะเลยค่ะ ระหว่างฟ้ากับเหวเลยไม่ใช่ฟ้ากับดิน เพราะว่ามันทุกวันนี้มันไม่มีเงินเหลือและไม่มีเงินจะสู้ มีอะไรเราก็ต้องขายก็มีอะไรก็ต้องจำนำไม่มีเหลือแล้ว ตั้งแต่โควิดมาเพิ่งเป็นเจ้าแรกที่มาอุดหนุนเนี่ยค่ะ
อยากให้กลับมาเปิดไหมครับ
ต้องการที่สุดคืออยากจะให้เปิดประเทศ
คือ ต้องการที่สุดคืออยากให้กลับมาเปิดเป็นปกติเห็นคืออย่างเงี้ยฮะก็คือที่เราได้สัมผัสคนที่ใช้ชีวิตทำมาหากินจริงๆอ่ะคือผมคิดว่าตอนนี้เราแค่ต้องการอยากจะทำมาหากินได้ปกติแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้คือแค่อยากให้ทำมาหากินได้ปกติเนาะแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยพวกเราได้มากที่สุดแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้มาทำ ช่วยเหลือชุมชนครับก็มาแจกข้าวกล่องกับ พี่ๆน้องๆ ป้าๆลุงๆกันก็เดือดร้อนจริงฮะก็ จริงๆทุกคนอยากให้ลองมาดูนะว่า ทุกคนเดือดร้อนขนาดไหน
DENTAL CLINIC นะครับ CLINIC หมอฟันตรงแยกอุดมสุขนะครับใจดีมาแจกข้าวใน
อยู่คนเดียวเหรอครับ ครับสู้ๆเนาะครับขอบคุณครับตอนนี้ชุมชนเป็นไงบ้างสภาพความเป็นอยู่
ก็อย่างที่เห็นแหละครับพี่เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาแยกกันหมด
ครับ เนี่ยผมเดินไปก็คือคนที่ติดเชื้อก็คืออยู่ในบ้าน
ใช่
ก็คือเราต้องบริหารจัดการกันเองรอรถพยาบาลมา
ใช่ครับ ใช่ครับบางคนก็รับไปแล้วแต่บางคนก็ยังเพิ่งติดใหม่ก็ยังอยู่ในบ้านอยู่อะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ ยังอยู่ในบ้านอยู่เลยตอนนี้ก็คือเรื่องของอาหารเรื่องของข้าวเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอย่างที่ชุมชนอยู่
ยังเป็นปัญหาอยู่ครับใช่ครับ
พอไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ถามว่าพอไหม บอกตรงเลยว่าไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ครับ
โอ้ครับแปลว่า ผู้คนก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็กินแบบประหยัดที่สุดน่ะพอดีก็ มีของมาแจกบ้างข้าวสุกข้าวสารแล้วก็กินกันไปอย่างนั้น
แค่ข้าวกล่องเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือทุกคนได้มากแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะทุกคน เดือดร้อนจริงๆนะครับ แค่ข้าวกล่องก็มีประโยชน์แล้วฮะนะครับมาตามมาครับ
ก็อย่างกลุ่มที่ส่งข้าวด้วยกันเมื่อกี้ก็เป็นพี่ๆที่เป็น ฝ่ายรักษาความสะอาดของเขตสาทรก็คือกวาดถนน
อ๋อ ครับ
พอกวาดถนนเสร็จเนี่ยก็มาทำจิตอาสาต่อมาช่วยเราส่งข้าว
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นลักษณะเนี้ย เดือนกว่าๆแล้ว
อ๋อครับ
ใช่
สิ่งที่เราได้ลงมือปฏิบัติจริงในวันนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่เข้าไปหาชุมชนต่างๆนะครับเราได้มอบนะครับข้าวกล่องนะครับที่เป็นพลังให้กับเขานะครับซึ่งต้องบอกตามตรงครับว่าเราเห็นสภาพความเป็นอยู่เราเห็นน้ำตาเราเห็นสายตาเราเห็นแววตาของทุกๆคนที่กำลังรอรับความช่วยเหลืออยู่และเราเห็นคำขอบคุณนะครับเราเห็นรอยยิ้มสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราได้กลับคืนมาโดยที่สิ่งนี้เราหาซื้อไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ที่เราให้เขาไปและเราได้กำลังใจกลับคืนมามันจะเป็นแรงผลักดันครับให้พวกเราทำโครงการนี้ต่อไปและเราหวังว่าทุกๆหยาดเหงื่อและแรงกายแรงใจของพวกเราจะสามารถทำให้ชุมชนนี้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ